เราทำการลงมีดนะคะ อันนี้สุกมากแล้วนะคะ วิธีดูง่ายๆก็คือหนึ่งดูสีนะคะ ที่มันเข้มขึ้น
กูเมื่อย
ตูดนะคะ มันก็จะตรงเนี้ยรูมันจะเล็กลงนะ อันนี้ก็รูใหญ่แต่เสียงมันได้ เสียงมันเดี๋ยวทิ้งไว้มันจะไส้ล้มนะคะ แล้วก็อีกทีนึงถ้าเราฟังเสียงไม่เป็นนะคะ ก็ไอให้ดูตรงนี้ค่ะ ดูหนวด นี่เห็นไหมหนวด อ่ะตัดก่อน ทำพี่ตัด จึ๊บ ก็คือให้ดูหนวดตรงนี้ ถ้าหนวดตรงนี้มันแห้งแล้วก็คือแตงโมสุกใช้ได้นะคะ อย่างลูกเมื่อกี้ก็คือสุกจัดมากนะคะ ถ้าเสียงอย่างนี้ ก็ยังอยู่ได้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าสุกแล้วนะคะ แต่ยังไม่เลยช่วงเก็บ เสียงก็ยังมีความก้องก้อง ก้องก้องอยู่ แต่ถ้าลูกนี้ฟังเสียงนะ เสียงมันจะก้องกังวานอย่างเงี้ย คือมันยังมีความกรอบจัดเลยนะคะ อาจจะยังไม่สุกได้ นี่เห็นไหมไม่สุก
กูไปขี้ก่อนได้ไหม
เห็นไหม นี่ หนวดยังไอ้นี่อยู่ แล้วก็มันจะมีเสียงแบบ ถ้าเราตบลงไปรู้เลยว่าแตงโมลูกไหนฉ่ำน้ำ มันจะแบบเสียงน้ำมันจะกึกกึกก้องก้องอยู่ในลูกนะคะ เพราะว่า บางลูกถ้ามันไม่ก้องขนาดนั้น มันก็จะฉ่ำๆแห้งๆพอดีนะคะ ต้อง ต้อง ต้องลองฟังเสียง หัดฟังเสียงดู โอ้ ลูกนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ จากเสียง นี่ เดี๋ยวลองดู หาจุกไม่เจอ
นู่น
อ่ะ โอ้ ยังใช้ไม่ได้นะคะ ฟังเสียงอาจพลาดได้ ต้องดู ต้องดู อ่า หนวดด้วยนะคะ ดูผิดต้นมาวะ <laughs> ยังใช้ไม่ได้ แต่เสียงดีแล้วนะคะ อ่ะ เออ ใช้ไม่ได้จริงด้วย เห็นไหม ตูดยังใหญ่อยู่นะคะ ตูดยัง ยังใหญ่อยู่ ส่วนอันนี้ ลูกนี้ใช้ได้หรือยัง โอ้ย ลูกนี้อาจจะจัดแล้ว อ่ะ จริงด้วย สุกแล้ว สุกแล้วนะคะ หนวดแห้ง เพราะว่าฟังเสียงแล้ว คือมัน มันแปะ มันแปะ อันนี้คือถ้าทิ้งเอาไว้อาจจะมีเสียงไส้ล้มได้นะคะ นี่ อาโบจับหน่อย จุ๊บจุ๊บ จึ๊บ ก็ตัดเลย
อย่า เฉือนมือกูเลือด
<laughs> ผู้ช่วยอีเพียก็สอบตัวเดิม <laughs> โอเค ก็บรรยากาศประมาณนี้ค่ะ เก็บแตงโมกัน ใครที่ยัง เอ่อ ยังตกรอบหรือลืมสั่งจองสั่งได้นะคะ นี่ อุ้ยลูกนี้โอเคเลย นี่ ลูกนี้จัดแล้ว นี่ โอ้โอ้โอ้ ก็
อืม
จะส่งตจวด้วยนะคะ ค่าส่งก็ไม่แพงนะคะ ประมาณ เจ็ดแปดสิบบาท ก็แพ็คได้สองลูกโดยประมาณลูกใหญ่นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย